บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมอีแม่มาหาว่าสิเอา
เอา
มาลัยมาฝากให้ลูกสาว
เอา แม่น
เป็นจั่งใดก็ค่อยสิได้เอามาให้นางบัดทีนี้
โอ๊ย ตามัน มันบ่เห็นหุ่งโดน ไปหาหมอบ่ได้ ตรวจหาหยังก็บ่เห็น
อืม
บัดนี้หมอสงสัยว่าเนื้องอกในสมองเจ้าของนั่น ย้านได้ผ่าเนื้องอก
อืม เนื้องอกในสมอง
ก็เลยอธิษฐานอุ๋งอิ๋งนะ
มันฝ้า มันตาเป็นฝ้าเป็นมัวติแม่
มันบ่มองบ่เห็นเลย
อ้าว
บัดไปตรวจหาหยังก็บ่เจอ
จ้ะ
ก็เลย เคยเห็นแต่ในคลิปเนาะ เพิ่นออก
เออ
โน่นนี่นั่นเนาะ เจ้าของก็ เอ้า มันมาถืกเจ้าของแล้วก็ลองเบิ่ง ก็เลยว่า
ห่ามันแม่นคือเพิ่นเบิ่งก่อนนะว่าติ
แม่นบัด
คนเราก็เฮ็ดหมดซุทางแล้วว่าติ
แม่น หมอเพิ่นก็เลยให้เข้าไปตรวจไปสแกนไปซีทีสแกนแม่น
เออ เข้าไปในอุโมงค์หยังเพิ่นติเออ
หาเบิด บัดนี้ย้านไปพ้อเนื้องอกเนาะ ก็ ก็จ่มตั่ว <laughs> มาฮอดเพิ่นก็เลย เออ หวิดไป
อืม
บัดก็เลยว่าคันสิได้ผ่า ผ่าใหญ่ก็ให้มาผ่าน้อยซะ ก็เลยว่า
หมอเห็นบ่คุณแม่
บ่เห็นหยัง บัดนี้ขออธิษฐานว่า
ที่ที่สแกนแล้วก็บ่เห็น
แม่น
อ้าว
แล้วบัดนี้ก็ได้มาเจาะหลังหน่อยหน่อยนะ
อืม
มาเจาะหลังแล้วก็คือจั่งหัวก็เซาปวดอิหยังก็ตาก็เริ่มเห็นขึ้นมานี่
อ้าว
ก็เลย เออ ฮอด ฮอดมื้อเพิ่นมานี่ล่ะ มางานก็เลยว่าสิเอาข้าวมาส่งเพิ่นให้มันฮ้อดมือเพิ่นซะ
โอ มาสร้างเป็นแต่ห่าเนี่ย ปาฏิหาริย์ติ
<chuckles>
เขาเจ้าคือว่าเบิ่งก่อนนะว่าติ แม่เลยอธิษฐานเบิ่งติแม่
แม่น มันบ่ถูกกับเจ้าของมันบ่รู้ตั่วล่ะ
เออ ให้อีแม่ส่วงแม่เซาแหน่เด้อว่าติ
จ้ะ บอกเพิ่นนั่นนะ
อืม
ก็จ่มอยู่ผู้เดียวหั้นล่ะ
ฮ้วยมาสร้างว่า
ก็เว้าให้ผู้ชายอยู่บ้านฟังอยู่
อืม อีพ่อว่าจั่งใดบัดนี้
เพิ่นก็ว่า เอ้า บ่ลองบ่รู้เดะ เขา เขาก็ยังเซา เราสิบ่เซาบ่ เพิ่นว่า
เออ แต่โดนไปแม่เหตุการณ์เกิดขึ้นแต่โดนไป
นี่เด้นี่กำลังออกจากโรงบาลมาได้บ่หลายมื้อเดะ
แต่ว่าตาเริ่มเริ่มเห็นแล้ว
ได้สองอาทิตย์เออตาเริ่มเห็น ตาเริ่มไปมาได้
อ้าว ว่าคือเป็นตางึดตาง้อ
หมอก็ว่าบ่พ้อหยัง จ่มหยังไว้ก็ไปเฮ็ดเด้อเพิ่นว่า หมอว่า
<laughs> หมอ หมอก็ว่าคือกันว่าติ
หมอ หมอเฉพาะทางตาว่าจั่งว่า
มันปวดบ่แม่หรือมันเป็นฝ้าซื่อซื่อ
ปวดหัวคือหัวสิระเบิด
อ
แต่มันปวดส่วนหน้านี่สองข้อข้างนี่
ืม
โอ๊ยปวดจนนั่งบ่ได้พู้นเดะ
จ้ะ เออ
บัดนี้มาเจาะไขสันหลังออก เอาน้ำออกจากไขสันหลังคือจั่งพออยู่
อืม หมอก็บ่รู้จักสาเหตุคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็สิตะหงิดตะหงิดอยู่ล่ะเนาะว่า
แม่น ตะหงิดว่าเนื้องอกทับเส้นประสาทตา
ครับ
แต่ว่ามาไคอยู่มันบ่พ้อ <chuckles>
เข้าที ซี สแกน เข้าอุโมงค์
อืมแม่น
ไปปรากฏว่าไม่เจออะไร หวัดดีค่ะ
จ้ะ
หวัดดีลูก หวัดดีค่ะ
<chuckles> จ้ะ
เออ เอาไปปูสาดไปปูสาดทางพู้น
จ้ะ เอาฝากไว้ให้ลูกสาว
นั่นจั่งซั้นแหล้ว ฝากไว้ลูกสาวฝากให้อีหล่า อีแม่หยังเกาะครับ
แม่ตุ๋งติ๋ง
แม่ตุงติ๋งเด้อเฒ่าจื่อไว้เด้อ
จ้ะ
แม่ตุงติ๋งฝากมาลัยให้อุ๋งอิ๋งนะครับว่า ได้เว้าไว้แล้ว ได้จ่มปากจ่มคำ
แม่น ได้จ่มปากจ่มคำไว้นี่ล่ะ
ป๊าดตาเนี่ยมันเกินกว่าซุอย่างซุแนวเด้อเนาะแม่เนาะ
แม่น มันไปบ่ได้เลย มันบ่เห็นหุ่ง
เออ ตาก็บ่เห็นหุ่งบัดนี้หัวก็ปวดติบัดนี้
ปวด
จักมื้อมันเป็นอยู่จักมื้อ
โอ๊ย หกเดือนละ
แม
แต่ว่ามันบ่เห็นบัดนี้มา
อืม
มาเว้าอุ๋งอิ๋งมาได้สองเดือนก็เที่ยวหาหมอนั่นล่ะ
ตอนนั้นยังปวดอยู่ติแม่ ยังปวด
ก็บ่ปวด
เออ
พออยู่ แต่ว่าตามันก็ยังยังบ่ทันเห็นชัดปานใดดอก แต่ว่ามันก็ไปได้กว่าเก่า
จ้ะ โอ้ย มันเป็นตาหงึดตาง้อแท้พี่น้อง เอ้า เคยเห็นแต่เพิ่นเว้าเพิ่นว่า มื้อวานนี้ก็ว่าแม่เลาเป็นเด้อเฮ้ยที่พ่ออั่น ที่ฝากตังมามื้อวานนี่
อืม
ที่พ่อพิษณุ วิษณุติ เลาก็ว่าได้จ่มปากจ่มคำไว้คือกัน ว่าแม่เป็นอิหยังบุ
อืม จ่ม
ก็ไคพะนะ
ไผบ่เชื่อก็เชื่อเองนี่แหล้ว
เออเลาโทรมาเออ แม่ติ่งก็เลยว่าคือบ่ถาม
เพราะว่าก็ติดตาม
ถามอยู่ในในโทรศัพท์ซั้นดอก
เออ เพราะว่าก็ติดตามพ่อยุทธติดตามพ่อนนท์ติดตามเบิดล่ะซุมไปนำกันนี่พ่อกานต์ชัยนี่
<chuckles> เออ บ่อยู่ใกล้ใกล้ว่าติ อืม
ก็บ่ว่าเชื่อหรือบ่เชื่อเนาะ เราเห็นเราก็เชื่อเองเรานี่ล่ะ เพราะว่าเราเราก็เบิ่งหมู่มาโดน
จ้ะ อืม มาลองเบิ่งก่อนนะ ถูกกับเจ้าของนี่ว่าติ
แม่น
มันผัดประจวบเหมาะพอดีเนาะแม่
มันมันก็จบทุกเรื่องนั่นล่ะ ช่างมัน
อืม เดี๋ยวนี้ก็เซาปวดแล้ว
<laughs> ก็เซาปวด
ตาก็เริ่มเห็นหุ่งขึ้นมาจักหน่อย
เออเริ่มเห็นหุ่งแหน่จักหน่อย พอไปได้
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็แม่นปวดหัวเนาะ คนเราคันปวดหัวนี่บ่มัน
ปวดหัวนี่ ช่วงนี้ออกมาหา
บ่มีสาเหตุเลยติแม่ที่แรก
มันบ่บ่บ่ได้มีสาเหตุ แต่ว่าอยู่ซื่อมันก็ฝ้าไปฝ้าไปนะ
เออ อ้าว ตากูเป็นหยังว่าติ
อืม หมอเพิ่นก็ที่แรกก็ว่าเบาหวานขึ้นตาบ่ยาย บ่
ไปตรวจก็บ่มี
ไปตรวจตรวจหาหยังก็บ่พ้อ ตรวจหากะกระจก ต้อกระจกต้อหยังต้อหยังก็บ่มีจักต้อ
ต้อกระจก ก็บ่มี ฮ้วย
แต่ว่าหากแนมบ่เห็น หรือมันสิมาปาฏิหาริย์นำลูกสาวนี่บ่ก็เลยว่า
เออคนเรานี่ก็ เนาะสาธุเด้อ ให้ส่วงให้เซาอีหลีแหน่เด้อว่าติ
อืม
อีหล่าน้อยเราอยู่ ป. ใดซั้นลูก ป. สี่ ฮ้วย อย่าสิส่ำอีน้องงุ่นตั่วซั้นน่ะ
<chuckles> บ่เชื่อตัวน้อย
เออแต่น้อย พู้นล่ะก็สิเป็นสาวก็สินั่นพู้นล่ะ ส่วงเซาเด้อแม่เด้อ
จ้ะ
ฮอดมือ ฮอดมือ
สิฮอดมือ
ฮอด นั่นอีแม่เราแล้วล่ะ
จั่งว่าไปนี่เลาะหาพ่อยุทธมานำเวทีละ ก็เลยว่า
<chuckles> พู้นแหล้วมาแต่ก่อนหมู่พู้นแหล้ว
ก็เลยว่าเลาะ
สิอยู่รถคันนี้ล่ะประจำ
อือฮึ
รถประจำตำแหน่ง อืมเอา
ว่าพ่อยุทธจั่งใดก็มานำเวทีล่ะว่า เพราะว่าซุเทื่อก็ยัง
บ่ได้แวะทางใดดอก
ไปนำเวที
บ่ได้แวะทางใด
บ้านออกไปนี้นี่ฝั่งห้วยโลกนี่
สิมาบ่มื้อแลงมาจับมือลูกสาวบ่
บ่ได้มาดอกย้านเสียงมัน อั่น ย้านมันอันนี้หัว
อืม
ย้าน
ตอนนี้แหล้วคันมาก็ตอนวันวันนี่แหล้วตอน
ย้านเสียง แต่ว่าซุมเขาเจ้าอยู่บ้านนั่น เพิ่นเอาตั๋วไปขายก่อนนั่น โอ้ยหลาย มื้อแลงคนเต็มจนล้นพู้นล่ะ
ติเพิ่นขายบัตรแข็งแล้วติแม่
อู้ย ขายหลายเดะ เบิดเดะ ร้อยซาว
อืมติ
บ้านละ แม่น แต่ละบ้านนี่ ฮ้วย อย่างบ่ได้ก็หกสิบบัตร
แนวมะ แนว แนวมันงานอำเภอเนาะ
แม่น
งานอำเภอ นายอำเภอเพิ่น
บ่แม่นเพิ่นก็อันนี้แหน่ หลวงพ่ออันนี้นี่ หลักบ้านหลักเมืองเรานี่
โอ้งานหลักเมืองเลา เออ ว่าเป็นงานช่วยกันเด้อติติ
เขาถือเบิดบ้านเบิดเมืองแหละทางนี้จ้ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเราเนาะ
แม่น เขาถือเขานับถืออีหลีอีหลอพู้นล่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเห็นอธิษฐานหยัง
อีแม่อยู่พี้เกิดอยู่พี้เลยติครับ
เกิดอยู่นี่ล่ะนาจะรวยนี่
อืม เคยได้ยินแต่ชื่อเดะหมู่ผมก็ดาย
อือฮึ
เคยได้ยินแต่ชื่อกับได้ยินแต่เพลงก็บ่คิดว่าบ่ฝันว่าสิได้มาพ้อเดะ
เพลงแล้ว
เออ
อาจารย์สลามาแต่ง ผู้แต่งก็อยู่นี่บ้านห้วยโลกนี่นี่นี่อยู่ลงไปซอกซับซอยนี่
ติ อืม บ้านต่ายบ่ก็หือ
อะ
ต่ายอรทัยเด้อเนาะ
บ้านใต้ออกจากนี่ไปหกกิโล
เออ อยู่ทางเส้นเรามานี่ติเส้นเดชนี่ล่ะว่าติ
นี่เป็น จ้ะแม่นแว่ปากทางบ้านตูม
เออ ต่ายอรทัยคนน่าจะรวยเดะเฮ้ย
แม่นคนน่าจะรวยอีหลีอีหลอพู้นล่ะ
อืม
บ่เป็นหยังจ้ะ
<chuckles> เอาให้ส่วงให้เซาคันบ่นั้นก็
เออจ้ะ
<coughs> อีแม่ก็จั่งแว็บเข้ามา นี่จักหน่อยก็มาแล้ว จักหน่อยก็มาแล้ว คันมาก็สิพาไปจับมือลูกสาว
อือฮึ
สิเอาใส่มือให้ไปให้กับนางโดยตรง
บ่อันนี้ดอก ให้ฝากให้โลดล่ะ ย้านเสียงดังบ่กล้า ย้านเพิ่นปวด
ข้างหลัง ข้างหลังบ่ดังเดะแม่
บ่
แม่น ข้างหลังซุมผมบ่ดังคือคณะอื่นเดะ มิดอิ่มซิมอยู่
ย้าน เจ้าของนั่นย้านเสียงเพราะว่าคัน คันเขาเปิดอิหยังอยู่บ้านจั่งซี้เราเราปวดหัว
ตึ้มแหน่พัดมันสะ
เราก็เลยย้าน
ติ เอาให้ส่วงให้เซา
ย้านไว้ท่า
ให้หาย
เพราะว่ามันปวดมาแล้วมันบ่มีหม้องอยู่
อืม
อืม
มันก็ประจบ ให้ส่วงให้เซาเด้อแม่ ให้หายตลอดไปบัดทีนี้ มันบ่พ้อโรคพ้อภัยแล้วล่ะ
บ่พ้อก็ดีไปนะบ่บ่เป็นหยังดอกก็ดี
แม่น
ดีอีหลีพู้นล่ะ
จนว่าหมอว่า เจ้าไปเว้าหยังไว้ก็ไปแก้เด้อว่าติ
เจ้า เจ้าเว้า เจ้าจ่มหยังก็ไปเด้อเพิ่นว่า
<laughs>
ผมหาให้เบิดซุอย่างแล้วเพิ่นว่า
บ่มีหยังจักแนวว่าติ
หาแล้วมันก็
อ๋อคือดีแท้เนาะ
แต่ว่ามันก็พ้ออยู่แต่ว่า ว่าความดันในกะโหลกมันสูงอยู่ แต่ว่าเราก็บ่ได้ผ่าตัดผ่าหยังเนาะ
เออ มันก็ดีไปว่าติ
ก็แค่ว่ามาเจาะหลังออกหน่อยหน่อยมันก็
เออ โอ้
ซาใจเว้าก็ ฮ้วย พู้นแหล้ว ย้านเนื้องอกในสมองพู้นติ
อืม มันปวด ปวดขึ้นมาว่าติ
คิดแหล้วของหมอเพิ่นก็สันนิษฐานมาหม้องหั้นเลย ว่าจั่งใดก็เนื้องอกมาทับเส้นประสาทตาแน่นอนเพิ่นว่า
อืม ผ่าแน่นอนบัดนี้ผ่ากะโหลกบัดนี้ คันผ่าเนาะ
แม่น คันผ่ามันก็ผ่ากะโหลก
เปิดกะโหลกยุบพู้นแหล้วบัดนี้ โอ๊ยจักสิเป็นจักสิตายสิยังจั่งใดบัดทีนี้คนเรา
เราก็เลยคิดย้าน เราก็เลยคิดย้านก็รู้อยู่ดอกว่าหมอเพิ่นเก่งเนาะ แต่ว่าเราก็ย้าน
หมอไสแม่ หมออุบลติ
หมอเดช หมอ
อืม
หมอ
เพราะโรงบาลเราส่วนมากก็สิมานี่ ก็สิส่งต่อไปเดชโรงบาลใหญ่เนาะ
แม่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่น อันนี้คนจากโรงบาลสรรพสิทธิ์มาเดช
เออ มันเป็นอิหยังเกาะ โรงบาลสมเด็จพระยุพราชติรึแม่นบ่โรงบาลใหญ่ของ
แม่น
อั่นเดชอุดม
แม่น
โซนทางนี้ เพิ่นแปลเป็นจังหวัดพู้นบ่แม่นติเดชอุดม
ยังอยู่ ยังอยู่
บ่คันแม่นแยกจังหวัดเดชอุดมได้เดะเนาะ
แม่น ก็แม่นได้ได้
เออ
ได้ก่อนหมู่
โซนทางพี้คือหยัง บุณฑริก นาจะหลวย
บุณฑริก นาจะหลวย น้ำยืน
เออ มันเป็นอำเภอไกล จากนี่ไปอุบลบ่แม่น
ร้อยกว่าโล
พู้นน่ะ บัดนี้ยาม
จากนี้ไปเดชก็เจ็ดสิบกว่า
อันนี้ขนาดว่าสมมุติว่าเดชเป็นจังหวัดนี่ก็ยังไกลอยู่เดะเนาะ
แม่น ยังไกล แต่ว่าก็ต้องไป
อือ
เพราะว่าหมอ
เออ
หมอเราบ่มีเฉพาะทางอยู่นี่
ทางที่ อ่า ส่วงเซาเด้อแม่เด้อขอบคุณครับ
จ้าปะ
ขอบคุณครับ ส่วงเซาหายหาย <chuckles>
ปะเรา หรืออยากไปเลาะ